วันนี้ทุกคนจะต้องรวยใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้ว
ใช่แล้ว
อืม
ค่ะอืมโค้งในโค้งสุดท้ายวันนี้คุณผู้ชมขาหลากหลาย
ค่ะ อืมวัน
ค่ะ
ตัวเลขเลยเอามาฝากกันแน่นอนรอติดตามกันด้วยนะคะ
อืม
ใช่แล้วค่ะแหมไหนๆวันนี้ก็เป็นวันเฮงวันรวยแล้วคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามชมเรานะคะผ่านช่องทางโซเชียลไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐออนไลน์ทาง YouTube นะคะแล้วก็เพจ
อืม ค่ะ อืม
Facebook บันเทิงไทยรัฐและเพจ Facebook ไทยรัฐทีวีรวมไปถึง TikTok ด้วยนะ
ใช่ กดไลค์กดแชร์กันได้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าข่าวแรกของเราอย่างที่บอกไป
ค่ะ
มีตัวเลขจากคนบันเทิงมาฝากเพียบเลยล่ะค่ะ
อ่า
แน่นอนนะคะ คนแรกของเรานะคะ แม่ฮายอาภาพร ลูกทุ่งสาวเจ้าประจำค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แน่นอนนะคะ แม่ฮายมารอบนี้นะคะมาตามใจเรามาตามนัดเลยค่ะ
มาอีกแล้วค่ะนี่ค่ะพรุ่งนี้รวยนะคะทุกคน
แล้วคุณผู้ชมจำได้ไหมคะเนี่ยน้องมอส
มีแต่คนถาม
ค่ะ
ลูกบุญธรรมของพ่อไว
จุดไหม
อ๋
พจน์ไง
คะงวดนี้
งวดก่อนหน้านี้จำได้ไหมพ่อไวพจน์มาเข้าฝัน
อ
อ่าอ่า
ให้เลขแล้วเขาสนิทกันถูกเลขกันไป ดังนั้นงวดนี้เราตามไปเลยค่ะ
อุ๊ย จ้ะ
แม่ฮายจุดธูปนะคะ ตามคำเรียกร้องคุณผู้ชม
งวดนี้จุดใหม่นะเห็นบอกกันมา
เลขที่ได้นะคะตามเลขธูปเลยนั่นก็คือ
เดินแบบเฉยงี้
หนึ่งสองศูนย์ แล้วก็เก้าสี่สี่
นี่
คุณผู้ชมอาจจะเห็นไม่ชัด แต่ดิฉันบอกให้เลยเนี่ยชัดละ
ค่ะ
หนึ่งสองศูนย์ อีกอันก็คือ เก้าสี่สี่ สี่สี่ เลขสวยนะคะ
ใช่สวยมาก
อ่ะเรามาต่อกันเลยดีกว่านะคะ เจ้าประจำเช่นเดียวกันค่ะ แม่สุสุนารีราชสีมาค่ะ
อ่าวันนี้นะคะ
คนนี้ก็ปังไม่แพ้กันค่ะ
มาอัปเดตกันหน่อย
ล่าสุดนะคะ
งวดนี้ใครเล่นเลขอะไรบ้าง
ออกมาโพสต์คลิปบอกตัวเลขให้กับแฟนๆค่ะคือแม่ก็แบบไลฟ์สดไปเรื่อยๆ
ใส่มาในคอมเมนต์นะโชว์อยากให้โชว์เป็น
อ่า
เนี่ยแหละค่ะแม่ก็เล่าให้ฟังว่างวดเนี้ยแม่เหมาลอตเตอรี่ไปร้อยกว่าใบ
ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่
หา
ลูก เลขหน้าน่ะสามตัว เลขท้ายสาม
รางวัลกินสามตัวไปให้ถูก
เลขรางวัลสองตัวก็มี
เออ
ซึ่งเลขที่แม่สุชื่นชอบคุณผู้ชมฟังให้ดีค่ะ
ลองนะ
ก็คือเลขสี่หกแปดเนี่ยแม่บอกว่าแม่
นะ สี่
อืม
ซื้อมาทั้งเลขหน้าสามตัว เลขท้ายสองตัวก็ซื้อนะคะอย่างละหกสิบใบ
ซื้อไว้เกือบ ร้อยใบ ก็มีเลขท้ายสี่หกแปดเลขท้าย
ขณะที่ก็มีเลขท้ายสองตัวศูนย์ศูนย์อีกเจ็ดสิบกว่าใบ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
เอา
อ่าเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มทุกงวดจริงๆค่ะ
ศูนย์ศูนย์
ค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ คนนี้ก็ห้ามพลาดเจ้าประจำแล้วเราต้องโฟกัสเพราะว่าเฮง
สองศูนย์
ค่ะ
ตลอด
ใช่
ลูกสาวพญานาคค่ะ ธัญญาแล้วก็สาวลาล่าค่ะ ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ออกมาบอกแนวทางตัวเลขกับแฟนคลับที่ติดตามคุณผู้ชม
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตัวเลขนะคะ งวดนี้ที่เขาชื่นชอบ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของเธอนะ
อ่า
เก้าสี่สี่อ่าตรงกับแม่ฮายไหมเมื่อสักครู่โอ
อ่า ตรงกับเลขทูปเลย้พี่แจ๊ค
เก้าสี่สี่ เก้าสี่ แล้วก็สี่สี่สองสี่ซึ่งพี่แจ๊กกะลีนตื่นเต้นมาก
เนี่ย ว่า
คือดูดวงมาปีนี้เลขสองเลขสี่เลขสี่เนี่ยมันเป็นของพี่เลยจ้า
จริงเหรอเอาล่ะคุณผู้ชมก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะโอ้โหเลขสี่เยอะมากเก้าสี่สี่เก้าสี่สี่สองสี่
ใช่ อืม ไปวันเกิดพี่อีทโปงลางด้วยเห็นไหมล่ะ
โอ้อะไปกันต่อค่ะกับนักร้องหนุ่มเสียงดีก๊อตจิรพัฒน์อ่าคุณผู้ชมค่ะเมื่อวันก่อนหนุ่มก๊อตเนี่ยเขาเดินทางไปร่วมงานบวงสรวงศาลเก่าที่เกาะคำชะโนดนะคะคือเกาะเนี้ยเขาอยู่ข้างๆเกาะคำชะโนดนะคุณผู้ชมบรรยากาศในงานโอ้โหเต็มไปด้วยสายบุญที่นับถือองค์ปู่พญานาคเดินทางมาร่วมงานกันแบบเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ซึ่งงานนี้นะหนุ่มก๊อตเนี่ยก็ได้ถวายเสียงผลงานเพลงฮิตพันปีที่รอคอยด้วยนะคะ
ค่ะ
และนอกจากจะมีพิธีบวงสรวงแล้วอีกหนึ่งสิ่งที่ดิฉันฟังแล้วตกใจมากๆก็เลยก็คืองานอภิเษกสมพงษ์คนกับพญานาคค่ะคุณผู้ชม
เออ ใช้คำว่าอภิเษกสมพงษ์
ใช่เป็นงานอภิเษกสมพงษ์อ่า
อ๋อแบบ โอ้ นี่ไง ๆๆ เออ
คือต้องบอกว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชมค่ะในงานแต่งขององค์พญานาคชื่อว่าองค์พ่อพญานาคาตัดเพชรนาคานาคราช
ตามหุ่นนี้เลยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะกับพระนางแก้วคำกองซึ่งเป็นมนุษย์ด้านซ้ายมือค่ะคุณผู้ชม
อ๋อ อ๋อ
ถือฤกษ์ดีสิบสี่กุมภาพันธ์เข้าพิธีอภิเษกสมพงษ์
อืม
พร้อมกับจัดงานบวงสรวงแบบยิ่งใหญ่อลังการเลยค่ะ
อ้อ
งานนี้มีตัวเลขมาฝากแฟนๆบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะจะเป็นเลขอะไรอ่ะคุณผู้ชมจับตาดูกันให้ดีๆเห็นไหมพี่แจ๊ค
เก้าศูนย์หก
ใช่แล้วค่ะเก้าศูนย์หกแต่บางคนเขาบอกเลขเก้ากับเลขหกเนี่ยบางทีมันก็เป็นเลขเดียวกันอ่า
อืม
ส่วนเลขปิงปองที่พระนางแก้วคำกองจำได้ก็คือจับได้ก็คือมีเลขหนึ่งแล้วนะมีเลขหนึ่งแล้วนะอ่ะ
หนึ่งหนึ่งเออหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งเลขห้าสรุปคือห้าหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะเฮงเฮงปังปังกันทั่วหน้านะวันนี้เราจัดตัวเลขให้แบบเต็มๆใครไม่ดูบันเทิงไทยรัฐวันนี้ถือว่าพลาดนะ
อ๋อ โอ้
เพราะยังมีต่อค่ะไปต่อกันที่พี่เจมส์เรืองศักดิ์กับภรรยาครูก้อย
โอ้โฮ
นี่เลยเดินทางลงใต้ไปที่วัดเจดีย์ไอ้ไข่
จุดประทัด ค่ะ
ไปทำอะไรไปแก้บนถวายไก่คู่ตัวใหญ่
อืม
พร้อมจุดประทัดสองล้านนัดโอ้ โห
Oh my god
เยอะมากนะคะหลังจากที่ขอพรขอโชคขอลาภได้สำเร็จแล้วแน่นอนค่ะว่าตัวเลขเราก็มีให้ติดตามเหมือนกันซึ่งเลขที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะผ้าแดงเขาเขียนว่าหวดใช้แล้วก็มีตัวเลขสามห้าสองข้างล่างเขียนว่าเจ็ดสี่สี่มาอีกแล้วแม่
อา เจ็ดสี่ โอ้โฮ
แล้วแต่ใครจะชื่นชอบแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
ส่วนคนนี้ขอเข้าวงการเลี้ยงน้องกระดิ่งเพื่อขอโชคลาภอีกสักคนนะคะสำหรับพี่ก๊อฟเบญจพลค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าน้องกระดิ่งก็รู้งานมากๆเลยเพราะว่าวันนี้เนาะสลากกินแบ่งรัฐบาลออก
ค่ะ
น้องกระดิ่งที่พี่ก๊อฟเลี้ยงเอาไว้ทำการคุ้ยตัวเลขออกมาให้พี่ก๊อฟเรียบร้อยแล้วจ้าพี่ก๊อฟก็โอ้ยใจดีไม่เก็บเอาไว้ลุ้นคนเดียวนะคะเอาคลิปมาฝากชาวเน็ตด้วยค่ะ
อืม อ๋อกระดิ่ง
น่ารักมากค่ะ
โดยเจ้าตัวเขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่าเลขพี่กระดิ่งมาแล้วเบาได้เบานะทุกคนไม่รับประกันความเสี่ยงขอให้โชคดีทุกคนนะเลขที่พี่กระดิ่งคุยขึ้นมาก็คือสามเก้าศูนย์ค่ะอ่ะเบาได้เบาอย่างที่พี่ก๊อฟเขาบอกนะคุณผู้ชมนะ
โอ้สวยจัง ค่ะ
ยังยังไม่หมดค่ะขอพาไปส่องตัวเลขจากนักแสดงสายค่ะคุณแม่รัศมีแขของเรานะคะพี่แขเนี่ยก็โพสต์ภาพปลายประทัดเอาไว้ใน Facebook ส่วนตัวนะแล้วก็มากับแคปชั่นสั้นๆบอกว่าอ่ะตามด้วยอีโมจิพนมมืออ่ะยังไงล่ะอ่ะสาธุจ้าอย่างนี้หรอนะฮะ
อืม
<laughs> เลขปลายประทัดเขียนไว้ว่ารวยค่ะตามด้วยตัวเลขด้านบนก็คือเลขสามแปดด้านล่างมีเลขห้าหกเก้านะคะชอบตัวไหนก็จัดไปแล้วกันนะคะแต่ว่า
อืม
ระวังระวังเงินในกระเป๋าด้วยนะจ๊ะ
ค่
อย่าลืมนะงวดนี้มันงวดกลางเดือนนะ
แล้ว
ค่ะ
เออ
ยังต้องใช้เงินกันไปอีกหลายวันนะ
เราต้องใช้ชีวิตต่อกันไปอีกประมาณสอง
เออ
เออใช่
สัปดาห์เพราะฉะนั้นระมัดระวังกันด้วย
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิงไทยรัฐ